กรณีการพบผู้เสียชีวิตหกรายซึ่งเป็นชายสามหญิงสามภายในห้องพักโรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งถือว่าเป็นการเกิดเหตุในพื้นที่ของสน.ลุมพินีโดยมีการคาดการณ์นะคะในเบื้องต้นว่าถูกวางยาพิษก่อนที่จะมีรายงานว่าการเสียชีวิตในครั้งนี้เกิดจากบุคคลหนึ่งในหกที่เสียชีวิตค่ะซึ่งเป็นผู้กระทำให้มีการวางยาทั้งหมดก่อนจะเสียชีวิตเป็นรายสุดท้ายโดยมีสาเหตุมาจากปมหนี้สินค่ะซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์รองผบชนพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผบชสพทและก็พลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถรองผบชสตมได้มีการแถลงความคืบหน้าในคดีดังกล่าวสำหรับประเด็นและใจความสำคัญในที่เกิดเหตุในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าก็คือสาเหตุของการเสียชีวิตว่าในเบื้องต้นผลการตรวจสอบมาจากอะไรโดยทางพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผบชสพทนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็คือผู้บัญชาการ พิสูจน์หลักฐานเนี่ยได้มีการระบุว่าจากการตรวจที่เกิดเหตุทั้งชากาแฟและหลักฐานที่พบรวมถึงการตรวจสอบห้องที่เกิดเหตุค่ะซึ่งมีผลการตรวจสอบในเชิงคุณภาพพบสารไซยาไนด์ในกาน้ำชาและถ้วยกาแฟทั้งหกใบจากการเก็บตัวอย่างเลือดชายที่เสียชีวิตพบมีเลือดส่วนผสมของไซยาไนด์อยู่ด้วย ส่วนอาหารอื่นๆต้องรอผลตรวจสอบอีกครั้งซึ่งเชื่อว่าคนก่อเหตุอยู่ในกลุ่มนี้โดยพลตำรวจตรีนพสินกล่าวต่อนะคุณผู้ชมว่านับตั้งแต่ที่ทุกคนลงเครื่องบินได้มีการตรวจสอบทั้งหกคนค่ะว่าไปที่ไหนบ้างโดยไม่พบการเข้าพักที่อื่นจึงต้องมีการไล่ตรวจสอบว่าไปพบใครและไปที่ไหนบ้างรวมถึงสอบที่มาของสารไซยาไนด์ที่ใช้ในการก่อเหตุครั้งนี้ค่ะส่วนในกระเป๋าไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายพบเพียงเอกสารที่ดินเท่านั้นโดยจะให้ล่ามแปลอีกครั้งค่ะ โดยทางพลตำรวจตรีนพสินยังระบุด้วยนะคะว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบการเข้ามาในไทยอย่างละเอียดโดยสามีภรรยาที่ตายนะคะมีการทำธุรกิจรับเหมาทำถนนในเวียดนามค่ะส่วนธุรกิจที่อ้างว่าไปลงทุนนั้นระบุจะไปทำโรงพยาบาลในญี่ปุ่นโดยเป็นข้อมูลจากทางญาติที่ได้ให้ข้อมูลมาค่ะขณะที่อีกความเคลื่อนไหวหนึ่งคุณผู้ชมที่มีการระบุว่า ห้าคนในหกคนนี้มีหมายจับแดงนะคะหรือว่า Red Notice เนี่ยจากการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะพบว่าไม่มีคดีในส่วนนี้เพราะหากมี Red Notice คุณผู้ชมต้องบอกว่าไม่สามารถที่จะผ่านด่านท่าอากาศยานสุวรรณภูมิหรือว่าตม.ของประเทศไทยเข้ามาได้อย่างแน่นอนแต่ในส่วนของคดีอื่นๆในประเทศเวียดนามนั้นขณะนี้ค่ะอยู่ระหว่างการประสานกับตำรวจเวียดนามเพื่อที่จะให้มีการตรวจสอบข้อมูลของบุคคลที่เสียชีวิตทั้งหกรายค่ะอย่างไรก็ตามมีการยืนยันนะคะว่าหลังจากที่ได้มีการตรวจสอบการเสียชีวิตของผู้ที่พบในห้องทั้งหกรายเนี่ยในเบื้องต้นยังยืนยันค่ะว่าคาดว่าจะมีการเสียชีวิตมาแล้วประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบวกลบค่ะและก็พยานที่พบต่างๆก็ได้มีการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทางเจ้าหน้าที่ค่ะท้ายที่สุดแล้วนะคะคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าสารที่ ก่อให้เกิดเหตุแล้วก็มีการนำมาใช้ในการเอ่อเขาเรียกว่าฆาตกรรมดีไหมคุณผู้ชมเขาเรียกว่าฆาตกรรมหรือไม่อย่างไรนะคะสำหรับการเสียชีวิตของชาวเวียดนามทั้งหกรายเกิดจากสารไซยาไนด์แน่แท้แล้วค่ะแล้วก็มีการตรวจพบในร่างกายด้วยซึ่งในขณะนี้ตามที่เราได้ฟังการแถลงข่าวโดยสรุปคร่าวๆค่ะน่าจะมาจากการชักชวนลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวกับการก่อสร้างแต่พบว่าไม่มีผลดำเนินการและก็ไม่เห็นเป็นรูปธรรมค่ะทำให้เกิดปัญหาในด้านทางธุรกิจจึงมีความเครียดและก็ก่อเหตุในครั้งนี้ค่ะสำหรับในประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการไล่เลียงไทม์ไลน์ให้เราได้เห็นภาพชัดแล้วซึ่งมีการสันนิษฐานว่าบุคคลใดบ้างที่อาจจะเป็นผู้ที่ก่อเหตุเนื่องจากว่าทาง room service ซึ่งเป็นพนักงานของโรงแรมเนี่ยมีการไปส่งอาหารตามที่มีการระบุตามที่มีการติดต่อมาทางโรงแรมนะคะหลังจากนั้นก็ได้พบว่ามีหญิงคนหนึ่งอยู่ในห้องนั้นแล้วก็มีช่วงเวลาที่เขาอยู่คนเดียวก่อนที่อีกห้ารายจะเดินทางมาอย่างห้องห้าศูนย์สองดังกล่าวและหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าไม่มีการเดินทางออกมาจากห้องของทั้งหกคนอีกเลยจนกระทั่งทางพนักงานค่ะได้เข้าไปตรวจสอบห้องหลังจากที่เลยเวลาการเช็คเอาท์จากโรงแรมมาแล้วนะคะแล้วก็มีการส่องไฟกันเข้าไปมีการอะไรกันเข้าไปตอนแรกเนี่ยเห็นร่างของผู้ชายนอนอยู่ซึ่งเขาคิดว่าแขกอาจจะมีอาการป่วยมีการหมดสติอะไรหรือไม่จึงได้มีการประสานกับทางรปภของโรงแรมค่ะมีการอ้อมไปอีกด้านหนึ่งเข้าประตูด้านหลังแล้วก็มีการเปิดเข้าไปหลังจากนั้นก็มาเปิดประตูด้านหน้าเพื่อให้รปภแล้วก็แม่บ้านที่อยู่ที่บริเวณด้านหน้าเข้าไปตรวจสอบค่ะแล้วก็ตามที่มีการเสนอข่าวไปพบว่าในห้องห้าศูนย์สองดังกล่าวเนี่ยพบร่างของผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นชาวเวียดนามอยู่รวมทั้งสิ้นหกรายค่ะคุณผู้ชมสำหรับในประเด็นที่เกิดขึ้นทั้งหมด ในส่วนของพยานหลักฐานและก็การสืบค้นต่างๆเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะทางพิสูจน์หลักฐานเองก็ได้มีการระบุนะว่าเดี๋ยวในช่วงบ่ายของวันนี้น่าจะมีผลที่ทยอยออกมาเรื่อยๆค่ะซึ่งขณะนี้เดี๋ยวเราก็ได้เห็นความชัดเจนในเบื้องต้นแล้วนะคะ